กาแฟบางแก้วไม่มีเวลามาดริฟ การเดินทางบางเส้นทางไม่มีเวลามาปั่น ชีวิตอาจอยาก slow แต่โลกในความเคลื่อนไหวเร็วจนคุณอาจจะวิ่งตามไม่ทัน แต่คุณต้องรู้ทัน
มันทุจริตหรือเปล่ามันแตะอะไรไม่ได้ทักอย่าง แล้วจะเอาอะไรจากผมอ่ะ
And a United Kingdom that is free to chart its own way in the world.
The challenge for our generation is to create a world where everyone has a sense of purpose.
คุณต้องรู้ทัน
เตรียมพบกับ ข่าวอมรินทร์โฉมใหม่ ข่าวอรุณอมรินทร์1 พฤษภาคมนี้เวลา 6 นาฬิกา
อมรินทร์ทีวี
เตรียมพบกับ ข่าวอมรินทร์โฉมใหม่ แมกกาซีนข่าว 1 พฤษภาคมนี้เวลา 12 นาฬิกา
อมรินทร์ทีวี
เตรียมพบกับ ข่าวอมรินทร์โฉมใหม่ ล้อมวงข่าว 1 พฤษภาคมนี้เวลา 16 นาฬิกา
อมรินทร์ทีวี
สังคมภายนอกเนี่ยเข้าใจผิด
ไม่ได้ไปขอให้เขามา
เขาเรียกพารานอย
มันกระทบประชาชนทุกคน
อมรินทร์ทีวี